เทียบมานา20เปอร์ไม่ตายวะ
อุ้ย กูฆ่าฮันแท็บไปขอโทษ โอ้ยมันยิงคืนมันยิงคืนมันยิงคืน
พี่หลายไปไหนแล้ว อยู่ข้างหลัง
แบะเข้าให้
อุ้ยโอ้โหจูทีเดียวเลยเหรอ
ปั๊มมาคนตรงอ่ะ
เอ้ยมันเรียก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  โดนกูโดนกูโดนกู หมดกิว
สีกลางสีกลางสีกลาง
ได้
หลังจากที่ทางเซิร์ฟเวอร์เนี่ยได้เอาใบช่องตัวละครมาแจกนะครับโดยผ่านอีเวนต์ตีบวกซึ่งแม่งก็ตีบวกยากชิบหายเลยครับมันต้องตีบวก9ถึงจะได้ใบช่องตัวละครแต่ว่าผมก็ทำสำเร็จแล้วครับตอนนี้ Union ของผม 1,200 เป็นที่เรียบร้อยแล้วแน่นอนว่าไอ Union 1,200 เนี่ยมันคือปลายทางหรือว่าสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับที่มีหลอดไล่ทั้งหลายอะตัวละครที่มันต้องไล่นะครับอย่างเช่นวิซาเซกมองหรืออะไรพวกเนี้ยเพราะว่าถ้า Union 1,200 แล้วเนี่ยเราจะได้ fix มา 0.1 ตรงๆเลยครับผนวกกับปีก fix ที่ผมมีอยู่แล้วปีก fix 0.1 นะไม่เหมือนเซิร์ฟไทยตอนนี้เนี่ยผมจะมี fix รวมทั้งหมดเนี่ยครับ 0.2 บอกได้เลยว่า wizard ของผมในตอนนี้เนี่ยเร็วแรงทะลุนรกเลยโคตรโหดโคตรอันตราย wizard Genesis ชิดซ้ายน็อกติก AK47 ชิดขวาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังบรรยากาศ Guildwar หน่อยครับว่าไอ้ fix 0.2 เนี่ยผมจะโหดขนาดไหนก่อนไปเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับตอนนี้เนี่ย sub 6,000 และน้ำตาจะไหลใครที่แวะผ่านไปผ่านมาเนี่ยอย่าลืมฝากกดให้ด้วยนะครับแค่คลิกเดียวเองช่วยๆกันหน่อยนะไปลุย
ไม่เกิด นี่เกิดแล้วเนี่ยหา
ตอมไปแล้ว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  โอ้ยโดโลกีโดโลกีแกหน่อย
แทงไปก่อนเลย
มาตายมาตายมาตาย
อยู่เลขเก้า
โอ้โห
อยู่เลขเก้า
เลข
โอเคเลข
เก้าเลขอันนึงอยู่ไหน
มันเรียกนะมันเรียกนะมันเรียกนะ
มันดึงหลังเราดึงหลังเราใจมันดึงหลังเราหันหลังเลยหันหลังเลย
โดนโลกีโดนโลกี
เรียกกลางมาเรียกกลาง
มาตายมาตายมาตาย
SMG ตี7 SMG ตี7
SMG ตี7 9ใครตี9ใครตี
วิ่งลงล่างมาวิ่งลงล่างมาดักมันดักมัน อ้อมขวาไปอ้อมขวาไป พี่เดขึ้นมาข้างบนพี่เดขึ้นมาข้างบน
ไปเก้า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 บางกูวิ่งไปเก้ายังไม่สนใจเลยวิ่งไปเก้าก่อนวิ่งไปเก้าก่อนวิ่งไปเก้าก่อน วิ่งไปเก้าเดี๋ยวก่อนวิ่งไปเก้าก่อน
เก้ามีอาร์เซนอลแถบเต็มเลย
เก้ามีอาร์เซนอลเต็มคิวเลย
ไป
เจอนะตรงกลางนะตรงกลางนะ
ตรงกลางข้ามมาตรงกลางข้ามมาตรง
กลางกลางบน
มันอยู่เลข8อะเลข8กลางบน
เออกลางบนกลางบนขยับขึ้นมาขยับขึ้นมา ขยับขึ้นมา
บนแรงบนแรงอยู่บนแรงกูอยู่บนแรงกู
โดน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 
มีแล้วครับ
เบสหน่อยพี่
มีตี้
เลือดบนมาเลือดบนมาเลือดบนมา
กี่แล้วกี่
ตายหมดแล้วแน่นอน ยังไม่ทันอะไรนี่เลยกูติดฟอสแม่งตายหมดแล้ว
ตายฮึบ
ตายหมดแล้วหมดแล้ว
กูหายไปฟอส
อยู่ในเต็มเลย
ปล่อยซ้ายห้าเซนอนอันหนึ่งปล่อยซ้ายห้าเซนอนอันหนึ่ง
ตรงเลข7
แล้วไปหาอันหนึ่งไปหาอันหนึ่งไปหาอันหนึ่ง
เลข4 7 4 7 4 7 4 7พี่ตรงอ่ะ
เฮ้ยมันเรียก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 
เฮ้ยมันเรียก
โดนกูโดนกูโดนกู หมดกิว
สี่กลางสี่กลางสี่กลาง
ได้
เลขสี่กลางเลขสี่กลาง
อยู่ทั้งคู่เลยนี่
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวกู save ก่อนมึงฆ่าก่อนมึงฆ่าก่อนมึงฆ่าก่อนมึงเอาแรงออกแรงออกแรงออก
ตัดแลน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 สวยเอาออกอีกเอาออกอีก
ข้ามมันก่อนข้ามมันก่อนข้ามมันก่อน
มันก่อน
ก่อนฆ่าก่อนฆ่าก่อนไม่ต้องรีบชงอ่ะไม่ต้องรีบฆ่าก่อนเราเต้นมาเต้นลงอยู่ดิ
ตัวแดงตัวแดงตัวแดงแก้ด้วย
เคลียร์หมดเคลียร์หมดอย่าเพิ่งตีเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนอย่าเพิ่งตีเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนให้หมด
โอ้ยหมัดกูช้าเหลือเกินชีวิต
อีกตัวนึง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 มามองสติวเหรอดิไม่ได้
กูเวทเลยแล้วกัน
ตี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 เลย
ตีเลย
ตีเลยตีเลยเดี๋ยวกูเลยให้
ตรงอ่ะมั่วกูมั่วตอนนี้
ตีเลยนะตีตีคลิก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 
ตีแม่ง
ไปได้ช่างมันโอเคให้อาร์เซนอลไปอาร์เซนอลแย่งแย่ง SMG ได้สองธงเลยสัตว์
เฮ้ยล่างล่างเลขสามเลขสามเลขสามโน
แบะเขาให้ตายไปซะ
10%หมดมานา10%เลยนะอย่างตึง
โอ้โหอย่างตึง
อ๋อกูรู้แล้วทำไมเลือดเราเยอะไอ้เหี้ย buff เหี้ยนี่นี่เอง
โอ้ย
โอ้โหใส่ไม่โดนแทง
เอาไอ้ฟอสเฉย
ปัดหน่อยดิปัดหน่อยดิ
เลยป้าย
MG โอ้ยอยู่
ลบ
MG มันยิงอยู่ MG มีสองตัวนี้
แบะ
แต่กระจายไปแล้ว
โดนดินทิ้งเพื่อนกำเงินแล้วไปดีกว่า
เอ้ยมิโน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 เลขหนึ่ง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 เต็มกิวเต็มกิว
หนึ่งสองเลขหนึ่งสอง
แบะเขาให้ตายไปแล้วครึ่งกิว
โอ้ย
ด้วยกูหลงทางกันบ้าน
ดีแล้ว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 
ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้ว
เลสซิ่งยิงกันยับหน่อยครับ
เซตซิ่งให้นะครับ
สายมือเราฮัลโหลสายมือเรา
เหลือแค่ตัวนี้
ไอ้กิวเหลืองๆอะ
มีธงไอ้นั่นอยู่คนนึงกูดิ้นแล้วนะ
มิโนเลขสามมิโนเลขสาม
สายมือเราสายมือเรากิวหนึ่ง
หมดแล้ว
พี่กลับมาผมหน่อย
ไปกิวไอ้นี่นี่
หลายคน
ตายหมด
หมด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 
ไปตอนที่ลงอยู่
อาร์เซนอลมันคอไปเอาธงเลย
เฮ้ยเราขึ้น buff ดิเราขึ้น buff ดิเตรียม damage ดิขึ้น buff ดิ
ขึ้น buff
ไอ้เหี้ยมันรู้มากเนอะแม่งยิงเอ๋อใส่ไอ้สัตว์
เออมึงอย่าไปให้ไก่ตื่นดิเหี้ยเหวอไอ้สัตว์
เราว่าอย่างเร็วเลยค่ะเดินอัดแรงก็นี่แล้วมั้งดูหมดอ่ะ
มันแถบปิดแล้วเว้ยมันแถบดักเลย
แถบแล้วพี่ดูดิ
มันแถบดักมันแถบดักโอ้ย ใครตอมใครตอม
เงียบไว้เงียบไว้อย่าแกตื่น
เกิดแล้วเกิดแล้ว
มันมาไหมไอ้พวกบาคูมิโนมันมาไหม
มัน
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งซ่าอย่าเพิ่งซ่า
มันอยู่ซ้ายขวาเราอ่ะอยู่ซ้ายขวาเราประมาณซ้ายขวาเรา
รับซ้ายขวาก่อนรับซ้ายขวาก่อนรับซ้ายขวาก่อน รับซ้ายขวาก่อนรอดูคำสั่งหินแตก
มันคอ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 
รับซ้ายขวารับซ้ายขวาก่อนรับซ้ายขวาก่อน
ขวาขวาขวาเต็มขวาเต็มไม่ได้ขวาเรา
หันขวาก่อนหันขวาก่อนหันขวาก่อนมังรีบ แตกแล้วขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวไปรับพร้อมกันไปเอาเฮียยาเซนอนก่อนตัดขึ้นไป
ตัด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 
ไปไป
แตก
ไป
เดี๋ยวนี้ขึ้นมาลงกี้ไปเลย
เออขึ้นมาเอามัน
เฮ้ยมันโลกีแล้ว
ก่อนเลยพี่ไอ้เหี้ย
เออเปิด
เอามัน
เอามันเอามัน
มันเปิดเพื่อเรา
เปิดก่อนเลยสัตว์นี่ไหม
มาเลย
พี่โดนเปิดก่อนเลย
เอ็มจีเอ้ยขวาล่างขวาล่าง
ขวาล่างขวา
ตรงกลางตรงกลางตรงกลางล่างขวา
ล่างขวาล่างขวา
เต็ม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 
กลางขวากลางขวากลางขวา
กลางขวากลางขวา
ลบแรงแล้วลบแรงแล้ว
เฮ้ยทำไมกลางขวาคนมีเอง
มีกูอยู่กูอยู่กูอยู่
กำลังไปกำลังไป
เขาวิ่งหนีกันหมดแล้ว เละเทะ
ยืนจนกว่าไม่มีใครออนในบ้าน
กูแล้ว
เอ๊ะคือมึงไม่แบบนั่ง
โอ้โหเสื้อแตกไอสัตว์ทีเดียวหรือจะเชื่อ
ใครโดน
แต่แล้วแต่แล้วแต่แล้ว
เต็มเต็ม
อีกที่นั้นไม่มีกินแล้ว
ฉีกลงตรงๆฉีกลงตรงๆฉีกลงตรงๆอ้อมขวามาอ้อมขวามา
มีเกาะแล้วนี่มีเกาะแล้วข้างนั้น
เออล้อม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  สวย
ล้อมหลังได้ล้อมหลังได้
โลกีสวยโลกีสวยโลกีโดนหมดตรงพี่
โอ้โห
ไปเลยสายปานข้างนั้น
กดสกิลอะไรหลับวะ ทีนี้
นกจิกอยู่นกจิกอยู่
แบะ
ตอนมันอื้อ
โดนหมวกเขียว
ไม่ตายว่ะ
โดนหมวกเขียว
เราไล่อย่างเร็วเลย
เฮียบัฟบอสมันโกง
โอ้โห
นี่ล่ะ
กูเจ็บไหม
โอ้ยต่อยติดการ์ด
ไอ้เหี้ยมันเป็นไปได้ยังไงวะไอ้เหี้ยนี่มันเครื่องแตกมาแน่เลย แม่งเลยพี่โอ้โห
นี่อวดเลยเนี่ยนะครับพลังของ Union 1,200 โดยรวมเนี่ยเราจะได้ Attack 30 ครับ M Attack 30 Fix ลดไป 0.1 ASPD บวก 3 เลือดบวก 10 เปอร์ แล้วก็ทีเด็ดเลย All Stat 5 ครับผม โดยไอตะกี้เนี่ยมันคือ Union 1,200 นะครับ แต่ว่าพอเป็นเจาะมาอีกรอบนึงเนี่ยมันจะเป็นบวกอาชีพ อย่างปั้น Knight เวล 90 เวล 99 ก็จะได้ M Attack 5 เปอร์ Crusader เวล 99 ก็จะได้ลด VCT 10 เปอร์ อะไรทำนองนี้ครับ โดยรวมเนี่ยก็เอาจริงๆคือทำหลายๆตัวเป็น 90 ก็เพียงพอแล้วครับ เวลาที่เหลือเนี่ยเอาไปฟาร์มดีกว่า ผมว่ามันน่าจะคุ้มกว่า นี่ครับ ส่วนอาชีพที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นพวกนินจา Gunslinger Star แล้วก็โซลิงสุดท้ายเลยเนี่ยคือซุปโนครับ ถ้าเกิดว่าให้เลือกนะ ไออาชีพที่เหลือเนี่ย ผมแนะนำเอาเป็นซุปโนครับ เพราะว่าเวล 99 เนี่ยจะได้เลือด 1,000 และมันเป็นตัวที่จะต้องทำเลเวล 99 ถึง 100 เพราะว่าเลือดมันบวกตรงๆเลยครับ มันคุ้มสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ เอาบรรยากาศการ Guildwar บ้านใหม่เนี่ยมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังนะครับ ว่าภาพมันเป็นยังไง การ war แบบนัวๆเนี่ยมันขนาดไหนนะครับ ถึงแม้ว่าหลายกิลจะเลิกไปแล้วก็ตามที แต่ อันนี้พูดเลยนะ ถ้าใครยังสนุกอยู่อะครับ ก็เล่นไปเถอะ พวกผมเนี่ยก็ไม่มีใครเลิกนะครับ ผมพี่ดีพี่เต้ยพี่ไทม์อะไรเงี้ยก็ยังเล่นกันอยู่ปกติครับ ไม่ได้ขายของมีแต่ทำของเพิ่มตะเดาก็ล่าสุดเพิ่งจัดหมวกไอ้ costume ออกฮีโร่มา เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับ จะเอามารีวิวว่าพอใส่หมวกแล้วเนี่ยมันทรงพลังขนาดไหน ถึงแม้หลายๆคนจะบอกว่าเซิร์ฟเจ๊งแล้วนู่นนี่นั่นอะไรก็ตาม แต่ถ้าใน part Guildwar อันนี้คือสำหรับผมคนเดียวนะ ส่วนบุคคลเลย คือผมยังมองว่า Guildwar เซิร์ฟนี้เนี่ยมันสนุกครับหนึ่งเลยคือ damage มันไม่เวอร์ สองเลยคืองบในการ Guildwar งบในการทำตัว Guildwar เนี่ยมันไม่ได้สูงครับ มันยังอยู่ใน range ที่คนทั่วไปเนี่ยมันทำได้ครับ งบน้อย งบปานกลาง ยังเล่นสนุกอยู่กับเซิร์ฟนี้ครับผมใน part Guildwar นะ ส่วนการฟาร์มเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ย ของมันคือน่าช้อนมาก ถ้าเกิดว่าสมมุตินะ ถ้าเกิดว่าเซิร์ฟมัน comeback กลับมาได้เนี่ย คือเราจะได้ของ ในราคาที่ถูกมากๆ ถ้าเกิดเราช้อนตอนนี้นะครับ แต่อันนี้ก็แล้วแต่นะ แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคน ถ้าเกิดว่าซื้อแล้วคิดว่ามือแตกแน่ๆ ก็ไม่ต้องซื้อครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังเล่นอยู่ แล้วก็คิดว่าไม่ได้จะเลิกเล่นไปไหนอะไรเงี้ย ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาทำของที่ค่อนข้างจะดีมากๆเลยครับ ถ้าพูดว่าเชิญชวนก็ได้แหละ คือตอนเนี้ย Guildwar มันค่อนข้างเหงาครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะ Guildwar ใครอยากจะเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็มาได้ครับ ตอนนี้ก็จะเหลือกิลไฟ กิล มิโนบากุ SMG อาร์เซนอลอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ามาเข้าตอนนี้เนี่ยของ war ราคาถูกมาก แล้วก็เล่นสนุกมาก damage มันไม่ได้เวอร์ คืออย่างที่บอกเลยอะครับ ถ้าเกิดว่าทำของกันแบบถูกที่ถูกทางอะใส่กันลมกันน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ กันคนหน่อยติดมาบ้าง คือมันเล่นได้แล้วครับ ยังไงก็โดนเวทไม่มีทาง one hit แน่นอน ถ้าเกิดว่าทำแบบที่ผมบอกแล้วยังโดนตายอีกอะ มาตบหัวผมได้เลย น่ารักเชียร์ตบหัวคำอื่นก็ได้ประมาณนี้แหละครับ คือผมมั่นใจอะค่อนข้างจะการันตีเลยเพราะว่าก่อนจะแข่งรอบล่าสุดเนี่ยคือ test มาทุกอย่างแล้ว แล้วมั่นใจว่าเวทของผมมันไม่ได้แรงขนาดนั้น ถ้าเกิดว่าทำของนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้รอบสุดท้ายแล้ว อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็หวังว่าเซิร์ฟจะ comeback กลับมาโดยไวโดยเร็ว แล้วมาสนุกกับเซิร์ฟนี้กันต่อครับผม พวกผมยังอยู่กันครบทุกคนครับ ไอ้สะเดามีแต่ทำของทุกวันเลย โอเค ไปแล้วครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย